วันนี้เนี่ยมันเป็นนาทีทองเลยนะ เพราะว่าทั้งประเทศเนี่ยเขาเชียร์ให้คุณทำเรื่องพวกนี้ แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอีกไม่กี่เดือนมันต้องมีการเลือกตั้งแน่ๆนะ แล้วคุณมีอำนาจเต็มทั้งหมดอะแต่ว่าทำไมมันยึกยักยึกยัก มันไม่เดินหน้ามันไม่อะไรแล้วแล้วทำอะไรมันเหมือนกับเสียเปรียบไอ้ฮุนเซนตลอดเวลา ไปนั่งทบทวนดูเนี่ยจนถึงณปัจจุบันเนี่ยนะถ้าเป็นประเทศไทยแบบปกติสมัยก่อนไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันโดนทุบไปแล้วคุณพัชราสมัยก่อนที่เขมรมันไม่กล้าหือกล้าอือกับเราเนี่ยกองทัพเนี่ยเขาทุบเลยมึงยิงมานัดหนึ่งเหรอเรากลับไปประมาณร้อยหนึ่งอะไม่เห็นมันกล้าฟ้องโย ยู เอ็น เพราะมันรู้ว่าเราสมัยก่อนเราเอามันจริง ตอนผมอายุยี่สิบสามสิบเนี่ยโถลองมันมาแบบนี้นะเราสวนมันกระจุยเลยแต่พอผมอายุหกสิบผมว่าไอ้เหี้ยทำไมมันแปลกว่ารอบนี้ถ้าคุณได้นายกนะที่แบบใจถึงถึงนะแล้วก็อ่านเกมขาดแค่มันละเมิดข้อใดข้อหนึ่งในปฏิญญาเรายกเลิกได้เลยมันไม่ยากหรอกกระดาษแผ่นเดียวมันจะกระดาษแผ่นเดียวมันจะมีผลอะไรกับประเทศเรามากมายไอ้พวกที่บอกว่าผิดไม่ได้เดี๋ยว
ใช่ไหม เออ
ในเวทีโลกนั่นนั่นมันโลกของพวกมึงนี่ผมกำลังพูดถึงความเป็นจริงว่ามึงวางแผนกันแล้วมึงล็อกกูเลยมันล็อกขาเราเลยทำไมถ้ามันมันละเมิดในข้อตกลงแล้วเราจะฉีกสัญญาไม่ได้คุณพัชรามึงจะประท้วงหาหอกอะไรผมถามแค่
อืม
ไม่แต่วันนี้เนี่ยประเทศเราเนี่ยทางด้านนโยบายเนี่ยเรายังไม่พร้อมที่จะหวดไอ้ฮุนเซนคือไอ้ฮุนเซนนะมันเป็นมันเป็นมวยที่มันยืนเป็นมวยหลักไอ้เราหมุนหมุนมวยที่จะเป็นคู่ท้าชิงมาหลายคนแล้วมันยังไม่มีใครกล้าหักไอ้ฮุนเซนแบบนี้เดี๋ยวสักวันก็ต้องมีเชื่อผม